สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อประนอมแผงจันทึกค่ะ
ค่ะ ก่อนที่ดื่มแม่มดโกโก้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ตอนนั้นสภาพแย่เลยค่ะ เพราะว่าใครเห็นก็นึกว่าซากศพ เป็นแบบเหมือนกลัวว่าเราเป็นโรคแบบโรคติดต่อร้ายแรง เป็นโรคเอดส์นะคะ
ค่ะ ค่ะ คือผิวก็คือเป็นผิวเนื้อเป็นแข็ง
เนื้อแข็งหนังแข็งผิวไหม้เกรียม
ค่ะ อืแล้วร่างกายก่อนที่จะดื่มแม่มดโกโก้เป็นยังไงบ้างคะ มีแรงไหมคะเรี่ยวแรง
เหมือน ไม่มีแรงค่ะ
ค่ะ
มีแต่ว่าน้อยมากเลย เหมือนว่าประทังชีวิตไปวันๆ
อืม แล้วหลังจากดื่มแม่มดโกโก้กี่กล่องแล้วคะ
17 กล่องค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างตอนนี้ทำอาชีพอะไร
ตอนนี้แข็งแรงมากแข็งแรงมากดูแลคนแก่แล้วก็ตัดเตย
อืม
ทำสวนใบเตยอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ไม่มีแรง
ไม่มีแรงนะคะหลังจากดื่มแม่มดโกโก้นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นโกโก้ปาฏิหาริย์นะคะเป็นสูตรเจ
ค่ะ
เชิญชวนให้ทุกคนนะคะที่มีปัญหาสุขภาพมาดื่มแม่มดโกโก้กันค่ะ
ค่ะ ก็คุณต้องลองดูนะคะว่าแม่มดโกโก้นี่เขาดีจริงๆ เพราะว่าได้มากับตัวแล้ว เพราะว่าทุกวันนี้ที่แข็งแรงได้เพราะแม่มดโกโก้นี่แหละค่ะ ต้องขอบคุณมากที่มอบสิ่งดีๆให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ